สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆค่ะ วันนี้ รถอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีเหลืองอีกแล้ว วันนี้เป็นวันหยุดของใครหลายๆคน พี่ๆเพื่อนๆไปไหนกันบ้าง รถอยู่บนสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองศรีลาซานค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่า รถไฟฟ้าสายสีเหลืองสามารถที่จะเชื่อมต่อกับรถไฟสายตะวันออกได้ หรือที่เราเรียกกันว่ารฟทหรือรถไฟธรรมดาค่ะ สำหรับรถวันนี้ก็จะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปที่ฉะเชิงเทราค่ะ จะไปไหว้พระหลวงพ่อโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี่แหละค่ะ แล้วก็ไปต่อรถไฟฟ้าธรรมดาสายตะวันออก เข้ามาพอดีเลยค่ะ สายสีเหลือง เดี๋ยวรถจะพาทุกคนไปดูกันว่าเราจะสามารถเชื่อม ระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและรฟท.ได้ยังไง ไปด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้รถก็ขึ้นมาบนรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วค่ะ นี่เป็นบรรยากาศ บนรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ลงจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วค่ะ ลงที่จุดไหน ลงที่สถานีหัวหมากแค่นั้นเอง เห็นไหมคะ สถานีรถไฟฟ้าหัวหมากสามารถที่จะเชื่อมต่อรถไฟฟ้า Airport Rail Link รถไฟสายตะวันออกค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะซื้อตั๋วแล้วค่ะ สองแปดหนึ่ง ไปกบินทร์บุรีใช่ไหมคะ เอาพี่ลงที่ฉะเชิงเทราตอนนี้ก็ได้ตั๋วมาแล้วค่ะ แค่สิบบาทเท่านั้น ขบวนสองแปดหนึ่งค่ะ ไปภาคตะวันออก ผ่านฉะเชิงเทรา แล้วก็เดี๋ยวจะไปนัดเจอเพื่อน สำหรับสถานีหัวหมาก ก็จะเป็นจุดเชื่อมระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและ Airport Rail Link ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะไป Airport Rail Link ค่ะ เดินตามเส้น เดินตามแนวของรถไฟสายตะวันออกได้เลยค่ะ ก็จะอยู่ฝั่งด้านนู้น ส่วนรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีหัวหมาก จะเดินเลาะไปด้านหลัง ของสถานีรถไฟสายตะวันออก สามารถขึ้นไปสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้ วันนี้รถเข้าชานชาลาที่สามค่ะ ชานชาลาที่สองก็ยังเป็นรถสินค้าจอดอยู่ ฝั่งนู้นเป็นร้านกาแฟค่ะ เป็นร้านขายสินค้าชุมชนเล็กๆ ตอนนี้รถไฟธรรมดาเข้ามาแล้วค่ะ ขบวนที่สองแปดหนึ่งกรุงเทพกบินทร์บุรี แต่ผ่านจุดที่เราจะลงกัน ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดอยากจะไปไหว้พระหรือว่าอยากจะไปทำบุญไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพนี่เลยค่ะ แนะนำมาต่อรถไฟฟ้าสายตะวันออกที่สถานีหัวหมากนี่เลย ไม่ว่าจะมาจาก Airport Rail Link หรือว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็ง่ายนิดเดียว ยิ่งช่วงนี้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองให้นั่งฟรีตลอดค่ะ โอ้ประหยัดค่าใช้จ่ายเที่ยวแบบสบายกระเป๋ามากๆ วันนี้เป็นรถดีเซลรางค่ะ ขบวนที่สองแปดหนึ่ง
กำหนดเวลาขบวนรถจะออกจากสถานีบ้านทับช้างเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครับ
แค่ชั่วโมงเดียวถึงฉะเชิงเทราแล้วค่ะ รถจอดแค่สามนาทีตรงนี้ ขบวนสองแปดหนึ่งค่ะกำลังจะออกจากสถานีฉะเชิงเทราบรรยากาศสุดยอดมากเลยทุกคนตอนนี้ลงจากรถไฟแล้วเราก็มาต่อรถสองแถวค่ะ มาดูว่ารถสองแถววันนี้เท่าไหร่เราก็ยังไม่เคยไปค่ะ ใกล้ถึงวัดแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนตลาดฝั่งตรงข้ามวัด นั่งรถสองแถวแค่สิบบาทค่ะ แล้วก็ใช้เวลาราวสิบนาทีจากสถานีรถไฟมาลงที่วัดหลวงพ่อโสธร คนหลั่งเข้ามาที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เพราะว่าใกล้ๆกรุงเทพ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาด ตอนนี้ยังไม่ถึงสิบโมงเลยค่ะ แต่ว่ารถที่หน้าวัดเริ่มที่จะแน่นแล้ว โชคดีมากๆที่มารถไฟแล้วก็นั่งรถสองแถว ไม่ต้องเสี่ยงกับรถติดเลยค่ะ ดอกไม้ธูปเทียนก็ชุดละแค่ยี่สิบบาทค่ะ ถ้าใครที่อยากจะไหว้พระด้านใน ตอนนี้ก็เข้ามาในวิหารแล้วค่ะ นี่ค่ะ ยี่สิบบาท แล้วก็จะได้เป็นชุดดอกไม้ธูปเทียนมาค่ะ วันนี้เลือกดอกบัว สำหรับดอกไม้ธูปเทียนก็จะวนค่ะ
จ้าทองปิดด้านในเลย
สำหรับวัดหลวงพ่อโสธรหรือวัดโสธรวรารามวรวิหาร ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี หลวงพ่อพุทธโสธรเป็นพระประธาน ถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ หลวงพ่อพุทธโสธร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นรูปปูนปั้นปางสมาธิค่ะ หน้าตักกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร สูง หนึ่งจุดเก้า เมตร ฝีมือช่างล้านช้างค่ะ ตามตำนานเล่าว่าหลวงพ่อพุทธโสธร เป็นพระพุทธรูปหล่อสำริดปางสมาธิ หน้าตักกว้างศอกเศษๆ มีรูปทรงสวยงามมาก ได้แสดงปาฏิหาริย์ลอยน้ำมา และมีผู้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานอยู่ณวัดแห่งนี้ค่ะ สมัยก่อนเรียกว่าวัดหงส์ วัดหลวงพ่อโสธรจะมีคนไปกราบไหว้ตลอดเวลายิ่งวันเสาร์วันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ค่ะ สำหรับใครที่มาบนบานศาลกล่าวแล้วสมหวังดังปรารถนา ก็จะถวายนางรำหรือไข่ต้ม แต่ส่วนมากที่เห็นวันนี้ก็จะเป็นไข่ต้มค่ะ ขอบคุณค่ะร้อนใช่ไหมคะ วันนี้มาชิมนี่เลย มาหลวงพ่อโสธรทั้งทีต้องแวะมานี่เลยค่ะ ตลาด ไหนๆมาแล้วก็ได้ของฝากค่ะ ติดไม้ติดมือไป วันนี้ก็จะเป็นข้าวหลามช็อต แล้วก็ขนมจาก เนี่ยค่ะ แพ้ลูกเชียร์ร้านนี้ร้านพี่ฝนอยู่ด้านหน้าเลย มีทั้งข้าวหลาม มีทั้ง ขนมจาก ถ้ามาที่ จังหวัด ฉะเชิงเทราต้องแวะค่ะ ตลาดเหล่านี้ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะ มาเจอรถจากไอน้ำหมายเลขหนึ่งแปดสองน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันกับอ่า Sycamore Hansel หรือว่า Sycamore Bruce แต่อันนี้จะเป็นหมายเลขหนึ่งแปดสองค่ะ จะเป็นรถจากไอน้ำรุ่นเล็ก สี่สามศูนย์ห้า อัลสตอมวันนี้ที่จะนำพาเราเข้ากรุงเทพค่ะ รถคันนี้เริ่มต้นจากฉะเชิงเทรา วันนี้มาฉะเชิงเทรามีทั้งทรานส์ฟอร์เมอร์และรถบำรุงทางหนัก จอดเต็มเลยที่สถานีฉะเชิงเทรา มาฉะเชิงเทราคุ้มเลยค่ะ ตอนนี้นะ สี่สามศูนย์ห้า ขบวนธรรมดาที่สามหกแปด ก็ออกจากสถานีฉะเชิงเทราค่ะ เที่ยงสามสิบห้าจะไปถึงกรุงเทพบ่ายสองโมงสิบนาทีค่ะ สำหรับรถบำรุงทางคันนี้สามารถที่จะวิ่งได้ บนพื้นผิวธรรมดาและรางรถไฟค่ะ ได้ฉายา Transformer ขากลับก็เที่ยวจนเพลินค่ะ ไม่อยากกลับเลย ไม่ทันซื้อตั๋วที่สถานีก็สามารถที่จะซื้อได้บนรถไฟค่ะ จะไปลงที่สถานีหัวหมากค่ะ วันนี้ได้ตั๋วเจ็ดบาท ตอนนี้ก็มาถึงสถานีหัวหมากแล้วค่ะ ส่งน้าเข้ากรุงเทพด้วยกัน สี่สามศูนย์ห้า สามหกแปด วันนี้ทำขบวน ฉะเชิงเทรากรุงเทพ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วค่ะ จะนั่งเข้าบ้านต่อ ตอนนี้รถไฟสายสีเหลืองเข้ามาค่ะ เดี๋ยวรถก็คงจะไปขบวนนี้ ตอนนี้ก็ลงรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเข้าบ้านแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้รถจะสรุปยอดค่าใช้จ่ายและเวลาในการเดินทางไว้ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆลองดูว่าคลิปนี้ใกล้ๆสบายๆ จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็เวลาในการเดินทางเท่าไหร่
หรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถ ขอบคุณ
สำหรับวันนี้ก็คงต้องไปแล้วค่ะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ